นี่ครับเจ้ากักน้อยครับวันนี้ออกวันแรกเพิ่งจับเมื่อเช้านี่เองนะ สร้างผลงานแล้วครับ นี่ครับกักน้อยครับ สร้างผลงาน เดี๋ยวไปดูไก่ป่ากันครับ เดี๋ยวดูดูดูเปรียวฮะเจ้ากักยังยังเปรียวเลยครับ นี่ครับไก่ป่าครับ เดี๋ยวไปดูครับ นี่ครับ ไก่หนุ่มนะ ครับ หนุ่มเยอะครับ เดือยยังนิดนึงครับเดือยนิดนึง เดือยไม่ใหญ่ประมาณ นิดนึง ไม่ขันนะฮะ เอามาแบบไม่ขันนะฮะ ครับผมได้แล้วนะฮะ เจ้ากักน้อยครับเพิ่งจับเมื่อเช้านี่เองฮะ ยังไม่สู้ไก่นะแต่ว่าเอามาต่อก็ได้ผลได้ผลงานมาแล้ว ที่ตามในวิดีโอที่ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะปล่อยครับยังเป็นไก่หนุ่มอยู่แล้วก็ เจตนารมณ์ผมก็คือ ต่อเพื่อแค่อนุรักษ์ การต่อไก่ให้ในรักษาสายพันธุ์ไก่ต่อไว้ นะแล้วก็ จะไม่กินเขานะผมไม่ต่อไว้กินไม่ฆ่านะ แค่ต่อแค่ได้แล้วก็ปล่อยเขาไปให้เขาอยู่นะ คนอื่นที่เขา ทำก็แล้วแต่เขานะ นี่คือตัวที่ได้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 เมื่อกี้นะฮะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะปล่อยเขานะ ตกใจใหญ่ละ นี่ครับ ใจใหญ่ละ ก็เป็นไก่หนุ่มอยู่นะ ไก่ยังหนุ่มอยู่ นะ นี่ครับดูเดยฮะเดยยังหนุ่มเล็กๆเองเดยตุ่มๆเดี๋ยวจะปล่อยครับ ขนยังสวยอยู่ หางยังหางยังไม่หลุดนะฮะหางยังอยู่ เดี๋ยวปล่อยเข้าไป เนาะไม่เอาเขา <laughs> ต่อแค่อนุรักษ์แค่สนุกสนุกให้ได้รู้ว่าการต่อครืน สามารถต่อไก่ป่าได้จับด้วยเป็นๆไม่ต้องเป็นต้องฆ่าแกงกันนะรักษากันไว้ นะปล่อยเข้าไปครับ ไปโน่นแล้วครับ ขี้แตกไปโน่นเลยครับ <laughs> มากลางมา นี่จับเมื่อเช้านี้เพื่อเกาะอยู่บนต้นมะม่วงนะเอามาก็มาตั้งเลย ก็ใช้ได้อยู่ครับ เรียกไก่ป่ามาได้ มาจ้ามา กักเล็กนะชื่อกักเล็ก ยังเปรี้ยวอยู่เลยครับ มา มา เอากล้องหน่อยด้วย เอากล้องหน่อย เนี่ยยังเปรี้ยวอยู่นะ <laughs> จับเมื่อเช้านี่เอง ตัวนี้ครับนี่ครับ นี่เลยชื่อ เสียงจะกักน้อยฮะ เนาะ นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับไก่ต่อครับ ตัวก็ไม่ใหญ่ฮะตัวเล็ก สีก็สวย เนาะวันแรกก็ออก ออกวันแรกนะฮะผมก็เพิ่งออกฤดูกาลนี้เพิ่งออกวันนี้วันแรกด้วยอ่ะ ก็เดี๋ยวขอเก็บคืนเก็บอะไรก่อนฮะยังเป็นพวงอยู่เลยครับ เนี่ยเป็นพวงอยู่นะฮะ <laughs> โอเคครับได้ไก่ปล่อยไก่ป่าไปแล้วแล้วเราก็เก็บคืนเรากลับบ้าน สร้างผลงานละ รักษาสายพันธุ์ไว้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมคลิปครับผมต่อไปก็เข้าฤดูการต่อไก่ก็จะเป็นการต่อไก่โชว์ นะฮะแล้วก็อุปกรณ์อะไรก็ไม่ได้ค่อยได้ขายแล้วครับ เพราะว่า ราคาไม่นิ่งฮะ ก็ มา <laughs> เดี๋ยว ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย